โอเคคลิปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเล่นแมปตามน้องเราเลยนะคะ
ก็จะมีอันนี้เท่านั้น เฮ้ยหล่น ค่ะ
น้องก็ เขาไม่ได้อยู่ในแมปนั้น ทำไมเป็นแบบนี้
เกต้องเอาเขาไหม
นี่
เกเราเก็บได้ยังอ่ะ เยอะมากเลยนะหนูนี่น่ะ
อันนี้น้อง
เกเราเก็บได้แล้วมั้ง
อย่าพูด นี่อันนี้น้องเรา ถึงแล้วนะคะ ที่เราเลื่อนมา วันนี้เราจะมาเล่นเมืองบลูเฮเว่นกันนะคะ
น้องกิมมีเล่นกับเพื่อนเนาะ
เอ้ยเล่นเมืองอันนี้ดีกว่า อันนี้สีเหลืองเนี่ยสีเหลือง
ไม่เล่นกับเพื่อนเลยอ่ะ
มันเข้าตาไม่ได้
นี่ก็เคยออก ได้เข้าตากูจะเข้า
งั้นเอาอันนี้ดีกว่า
เอา
รอ
เข้าตา
รอ
นิดหน่อย
นั่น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 
เข้าไปไหน
อาจไปใจกับบาดในใจไม่เคยมีผู้ใด มีความรักเรา พิมพ์เลยว่ามีคนไทยไหมพิมพ์เลยนะแบบนี้มันอาจจะมีคนไทย
เอาออกแป๊บนึงนะเดี๋ยวคือ เอาออกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาตามไหมนะ
โอเค อาจจะคนไทยไม่มี
มีนะ
พิมพ์ถ้ามี ปกถ้ามีตอบ
รอแป๊บนึงนะ มันกำลังเข้า โอเค
เบกันอยู่กันจี
เกตเห็นผลพิมพ์ไหม
พิมพ์อะไรอยู่
ลงมาข้างล่าง แกน่ะก่อนมาลงข้างมาพิมพ์ข้างล่าง
เป็นอยู่ทำไม
เก็บในตรงนี้ก่อน
เล่นแล้ว
ก็ว่า
เอาพิมพ์ไว้ไม่รู้
เอ้าแล้วคนไปปั๊บมาเลยยังวะ
ไปทำไหม
โอ้ต้องไปทำไหมเราไปก็ได้ไปก็ได้ ไป
มาพี่ไปประตูซี่แดงนะ
ไปอยู่
เนี่ยไปดูมันสีวาบนะ
ดู
โอ้โหเข้ามาแล้ว แดงแจ๋
อืม ต้อง
พิมพ์อะไร ไม่มีใครเข้ามาเลย
พี่ทัน
นิด
เอ๊ะโอเค ใครอ่ะ
เดี๋ยวคนไทยเขาแอดพี่แหละ
ตั้งคลิปไว้ยังไง หืมมันก็จำได้ ตาม ตอนแรกจะพิมพ์ได้สักที อ๋อที่นั่งแคทว่าอยากเล่นมือถือนี่อ่ะ
ไม่เอา
นะ
ทำไม
คือนะ
เราไปเล่นกับเผื่อได้คลิปล้นมาเขาจะรอไหม
หืม
เดี๋ยว
จริงเหรอ
จะแอดน้องด้วย
เดี๋ยวเฟิร์นไปแอดคนเสื้อฟ้าดีกว่า เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาชื่อยังไง โอเค เอาชื่อเขาชื่อยังไง เดี๋ยวเฟิร์นเอาชื่อเขา เดี๋ยวแอดเขาเอง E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  เขาชื่อยังไง เขาแรกก่อน
E E ช่อง
E E แล้วก็ชื่อ E E อะไร E E เว้น
เฉย
นี่ แล้วก็
เอ บี ตัว Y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 
เนี่ย แล้วก็
R
R แล้วก็
E
ฮะ
E
E E
ก็ว่าตัว K
เดี๋ยว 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 E ตัวไหนวะ มองไม่เห็น หาก่อน E E ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่า แล้วก็ แล้วก็
K
K แล้วก็
แค่เนี้ย
อ๋อ รับแอดด้วย บอกเขานะ
รับแอดน้องเราด้วย
นี่ไงเจอแล้ว เขากำลังเล่นเกมอยู่ เขาต้องออกไปรับดู
ก็บอกว่าเดี๋ยวออกไปรับ
เดี๋ยวว่าเขาตามแกไปพลางๆ สั่งเพื่อนได้เยอะเขา เราต้องออก บอกว่ารอน้องเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันตามไป ย่องตามเข้าไป ได้ปะ
เขาว่า 11 ปี ว่า 11 ปีด้วยกัน ปีไอ้หนูกลัวไอ้หนู กินมายี่กับมั่วเรา
ห้องเพื่อน 10 มันจะบอกว่าห้องเพื่อน เฮ็ดอะไรดีนะ กี่ขวบดี
เอากิน 10 เอา 10 ไป
10 โอเค นี่มันไหนวะ หนึ่ง 10 10 เกวะ
อันนี้ตัวนี้น้องเรา
10 ขวบ เราเข้าเลย 10 ขวบ
เนี่ยก็จะบอกไปเนี่ย สวัสดี เขาว่าสวัสดี
มันพิมพ์ไม่เป็น
ไม่ต้องพิมพ์มาเร็วกิ๊บ
แป๊บนึงนะเกด
อุ้ย กระตึก กระตึก กิ๊บกระตึกอะ เวลากระโดดดูนะ กิ๊บดูเลย กิ๊บ ดูนะ เวลามันกระตึกอะ เวลากระโดดอะ มันโดดยาก
ลอกกันนี่ ลอกกัน ว่ามันลอกกัน
เออ พี่โลอยู่
พี่ว่า
มาเร็ว
มาเลย โอเค มันพิมพ์ไป <laughs> เห็นไหม มีหวะ ได้นนหนึ่ง